คลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นหน้าคู่นะครับ ว่าแต่ละจังหวะเนี่ยเราควรทำอย่างไรนะครับ แก้ไขสถานการณ์อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางกันได้นะครับ ทุกคน ส่วนแผนที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นของแมนยูนะครับตำแหน่งก็ขยับกองหน้าดันขึ้นไปสุดลายแล้วก็วิงแบ็กขยับเข้ามาชิดกันนิดนึงนะครับ ส่วนบางตำแหน่งที่อยากจะแนะนำนะครับวิงแบ็กซ้ายแบ็กขวาของเราเนี่ยอยากจะให้ใช้เป็นแบ็ก defense ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าหน้าคู่เนี่ยบางจังหวะเราก็ไม่ได้เปิดโหม่งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจังหวะเติมขึ้นไปทำชิ่งเราก็เน้นอยู่ตรงกลางอยู่แล้วบางจังหวะนะครับเราจบคู่แข่งไม่ได้อย่างเงี้ยแต่พอโดนโต้กลับแบ็กของเราเนี่ยที่เราทำเกมขึ้นไปเนี่ยมันจะดันขึ้นไปสูงนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราก็จะไม่เหลือตำแหน่งแล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับสำหรับหน้าคู่นะแต่ถ้าจะให้แนะนำก็ให้เล่นเป็นแบ็กเกมรับเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็สุ่มมาเจอคู่แข่งถือว่าทีมสวยเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ว่าทีมเขามีอาราโคนะครับที่หลงป่ามานะเป็นการ์ด standard นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเจออาราโคของเราบ้างนะครับตัวที่ผมใช้นี่ก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะ แต่มันก็อาจจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็พอพอใช้ได้อยู่นะครับมันก็ช่วยผมหลายจังหวะอยู่นะสำหรับอาราโคร่างนี้นะครับ ก็ลองไปสุ่มมาใช้งานได้นะครับบางคนอาจจะติดใจเลยก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยจับลงไปยืนทุกแมตช์เลยนะครับเจ้าตัวก็เป็นสไตล์ The Destroyer นะเป็นสไตล์เข้าบอลแบบดุดันนะครับ เกมนี้ผมก็ได้จับมายืนคู่กันกับซาลิบานะครับซึ่งก็เป็นบิวอัพ ทั้งคู่ก็มีความแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ โอเคเข้ามาตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับถอยลงมาดักลูกเขี่ยเหมือนเดิมนะเผื่อคู่แข่งเขาเล่นนะครับ รอดักนะครับ โอเค ไปเฮ้ยโอ้โหจ่ายพลาดหัวนี้ผมพลาดครับทุกคน ต้องถอยมาได้เกมรับ โอเคครับได้อยู่ เราไม่ต้องเร่งนะครับการเล่นหน้าคู่นะเพราะว่าถ้าเราเล่นเกินไปเนี่ยอาจจะโดนคู่แข่งที่ตัดบอลได้นะครับ ฉะนั้นไปไม่ได้ก็คืนนะครับค่อยหาช่องแกะขึ้นไปนะ พยายามเช็คจังหวะดูเอานะครับว่าจังหวะไหนควรเร่งหรือว่าไม่เร่งนะ ไปครับลูมินิเก้ เดี๋ยวขอเล่นเองแล้วกันครับช็อตนี้ double touch ชาร์จไปโอ้โหติดเซฟครับ มามา ประคองไว้ ดักดักนี่ไงเรียบร้อย เติมเติม โอ้โหไม่ถึง เอ้าโดนอันนี้เคลียร์แบบนี้ นี่ไงเรียบร้อย ก็จังหวะเคลียร์นะครับรอให้นักเตะมันหันหน้าขึ้นมาก่อนนะ ถ้าให้มันเคลียร์แบบจังหวะหันหลังเมื่อกี้ยังไงก็เสียนะครับ ฉะนั้นจะต้องให้นักเตะมันมันหันหน้าขึ้นมาก่อนอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ไม่ได้เอาตัวเข้าไปบีบนะครับ แล้วโหนี่ไงของแท้ตัวนี้บอกแล้ว <laughs> ไปครับเนี่ยจังหวะเราเราสวนกลับเนี่ยเร่งได้เร่งเลยนะครับนักเตะเรากำลังวิ่งขึ้นมาเนี่ย สวยครับเลยเอาไปโอ้โห เวอร์เกิน อุ้ยอย่าแตะเข้าใน ไปถอยเลยครับแบบนี้ เนี่ยถ้าเราโต้โดนโต้กลับอย่างนี้นะครับเห็นไหมแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาเราเนี่ยมันจะไม่เสียตำแหน่งนะครับที่ผมเลือกให้แนะนำใช้เป็นแบ็กเกมรับเห็นไหมบิซาก้านะครับดักบอลได้แล้วก็โต้กลับเลยครับทีนี้ พอเขาลงมาเร็วเราไม่มีช่องแล้วก็วนหาจังหวะเอานะครับค่อยๆหาตัวมาได้ใกล้ๆนะครับ เมื่อกี้ถ้าเร็วอาจจะโดนคู่แข่งที่ตัดบอลได้นะครับก็ต้องดูเลยนะว่าจังหวะไหนควรเร็วหรือไม่เร็วนะครับ สวยไปแล้วได้ช่อง โอ้โหลุงรอไม่พร้อมอ่ะ บอลก็แรงด้วยเมื่อกี้โอเคโอเคไม่เป็นไรครับถือว่าสวยอยู่ ดอนนารุมาครับเตะขึ้นมา โหม่งสวน ตาม โหไม่ได้โอ้มาแล้วแกเรเบล ระวังเฮ้ยหลอกเปิด เปิดเข้ามาโหม่งเคลียร์สวย เฮ้ยโอ้โหไม่ตรงตัว แกเรเบลนี่ไง <laughs> ไปครับ แกเรเบลเหรอไม่ตามแกเรเบลไม่ตาม ให้เราไป แทง โอ้โหไม่หลุดว่ะ แกเรเบลเร็วกว่าครับ เฮ้ยถอยถอยถอยประจำตำแหน่ง <laughs> โอเค เนี่ยเหมือนเมื่อกี้นะครับถ้าเราเข้าบอลแล้วมันไม่ถึงบอลน่ะ ก็พยายามดึงลงมาถอยปิดไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียตำแหน่งเหมือนเมื่อกี้อ่ะดีที่ดึงกลับไปทันนะครับ โอเคเบิ้ลเข้าไปครับ โอ้โหจะพลิกเมื่อกี้เจอฟันไดแม่งรูปร่างใหญ่กว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาจังหวะนี้แหละทำชิ่งครับ สวย ยัดมา double touch เรียบร้อยสวยครับ อย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับที่เราต่อบอลเนี่ย พยายามต่อบอลเรียกคู่แข่งขึ้นมาบีบนะครับให้ให้เขาเนี่ยไม่มีกลางตัวรับที่คอยแบบปิดกองหน้าเราไว้แล้วก็ค่อยๆแบบหาจังหวะยัดบอลให้กับกองหน้าแล้วก็หาจังหวะพลิกยิงหรือว่า double touch ยิงก็ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เขเข้าไป ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครึ่งแรก อุ้ยจ่ายติดครับถอยถอยยา เอ้ยเอ้ยโอ้ยดีโรนัลโดแต่บอลยาวเมื่อกี้ เอาไหมเอาไหม ชาบี้ครับ โอเค อาจจะหมดเวลาแล้วเนี่ยจาน เออ สองศูนย์ครับครึ่งเวลาแรกนะก็เป็นฝ่ายเราที่ได้เปรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูรูปเกมนะครับการครองเกมอะไรต่างๆนะครับสำหรับแผนหน้าคู่ของเรา มาทีเด็ดของผมนะครับประธานเป้ เนี่ยที่ผมไม่ได้ส่งเขาไปเล่นตัวจริงนะครับก็เพราะว่าเอามาเป็นทีเด็ดครึ่งหลังนะครับไว้คอยแก้เกมหรือว่าจังหวะไหนที่บางตัวกองหน้าของเราเนี่ยมันไม่สามารถจบสกอร์ได้อย่างเงี้ย ก็ส่งประธานเป้ลงไปแก้เกมนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะยิงได้หรือเปล่าประธานเป้ผมเนี่ย อย่างน้อยก็มาเป็นตัวป่วนในในแดนหน้าของเราก็ได้นะ ไปครับ เขาไม่บีบเร็วนะแล้วก็พยายามฉวยจังหวะในการจ่ายบอลนะครับ โอเค สวยทำชิ่งเป้ เรียบร้อยโอ้โหติดเซฟ ดอนนารุม่าเองก็เหนียวเกิน โอ้โห จังหวะนี้ผมว่าจะยิงเสาแรกเน้นๆเลยนะเมื่อกี้อ่ะ โอเคไม่เป็นไรครับไปได้เตะมุมอยู่นะ เหมือนเดิมของเรา พุ่งเข้าไป อุ้ยหม่งไม่ได้วะ สวย เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้โหใจติดดักโอเค มาเดี๋ยวตั้งสติก่อน ต่อมา ยัดเข้าไปทำชิ่ง ฝากเข้าไป ยิง เออ สวยงามครับผม แบบนี้นะยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าไปจังหวะเราเนี่ยกำลังกดคู่แข่งอยู่ นักเตะของเรามันมันดันขึ้นมาสูงนะครับ มันก็เลยมีตัวเลือกในการทำชิ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ การจัดตัวแต่ละตัวนะ อย่าง play style ของนักเตะเนี่ย คือเราเราจะต้องจัดตัวที่เราคิดว่าเราเล่นแล้วมันเข้ามือนะครับ เราจะได้รู้ว่าลายการวิ่งของเขาเนี่ยเวลาเติมเกมขึ้นไป หรือว่าการยืนตำแหน่งของเขาเนี่ย เขาจะยืนอย่างไรนะครับ เราจะได้จ่ายถูกตัวแล้วก็รู้ว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหน แล้วก็จะได้แบบฝากบอลเข้าไปให้ชัวร์นะครับ อันนี้ก็มีผลด้วยนะครับสำหรับการจัดนักเตะนะครับ ไปครับมาอีกแล้วเอ็มบัปเป้ fake shot มาเดี๋ยวขอล้ำบ้าง เออขาอ่อนไปสวย ฝากเข้ากลาง เดี๋ยวชาบี้เดี๋ยววนวนรอจังหวะอยู่นะครับ เดี๋ยวรอตัวว่างก่อน โอเค ทำชิ่ง โอ้โหเลยเอาเองจับบอลน่ะ โหมันไม่ต่อเนื่องเลยว่ะ ยังได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุมลุมเจอลุมเจอลุมโอ้โหยังยังมาได้เลยเอาอะแข็งแกร่งว่ะ สวย ไปต่อ ยิง โอ้โหเสาแรก <laughs> ยังไม่ผ่านดอนนารุม่าอีก มึงก็เหนียวเกิน จะยัดเสาแรกดอนนารุม่านี่ยากนะครับ สองจังหวะแล้วนะ จะกินเสาแรกเขาเนี่ย มาเหมือนเดิมของเราครับผม จะมงได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับผม โอเค มา ขอตาคูต้า ชาบี้ เบิ้ลเข้ามา โอ้โห ยังติดเท้าต่อขอ ชิบหายแล้ว โดนตัวกลับ เอาอยู่ โอเค ไม่จับบอลเมื่อกี้ โอ้ย เคได้อยู่ ข้างบน เบิ้ลไป โอ้โห ประธานเต้ รออะไรเมื่อกี้ไม่ยิงอ่ะ มาเล่นเกมรับครับคุณผู้ชม สวย ซาลิบา ไปไปไปเอ้ย เกือบแล้ว เกือบวิ่งกลับคืนมาแล้ว ไป เอ็มบัปเป้ เติมมาแล้วครับผม เลเอา เลเอา เดี๋ยวให้เลเอาลำก่อนนะครับ เดี๋ยวโชว์ความแข็งแกร่งหน่อยดิ มา มาเกเรเล่ โอ้โห เจอมาเกเรเล่ไปไม่เป็นเลยว่ะ อยู่เลยว่ะ มาแล้วโรนัลโด เบลลิงแฮม โรนัลโดอีกครั้งครับผม อ่า สวยครับ โอ้ แล้วจะจ่ายยังไงเนี่ย ตามตาม เออ เอ้ย เอ้ย ไม่ฟาว เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า มง ประตู ประตู เออ โอ้โห ไปดูเช็ค ไม่วิ่งออกมารับบอลเลยอ่ะ ไป โตกลับ เลเอา ไปแล้ว ติดเครื่อง ไปวิ่งฉีก ไปวิ่งฉีก เดี๋ยวรอมงเลย สวย ไปจานแฮนด์บอล แฮนด์บอลฟันได้อ่ะ <laughs> <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้จานเมื่อกี้ฟันได้เอาแขนรับบอลนะเมื่อกี้อ่ะโอ้ไม่แฮนด์บอลได้ไงอ่ะ <laughs> อันนี้คำๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มันไม่มีแฮนด์บอลนะมีแต่ฟาวล์อย่างเดียวนะครับ อ่ะ หมดเวลาเลยจาน เออ เอาดิ มาดิเออหมดเวลาครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นหน้าคู่นะแต่ว่าโรมิเก้ผมเนี่ยยิงไปกี่เม็ดไม่รู้เนี่ย ถือบอลโชว์แบบนี้น่าจะยิงแฮตทริกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นหน้าคู่นะ เราก็พยายามดูจังหวะนะครับว่าจังหวะไหนเราควรเร่งหรือไม่เร่งนะครับกะว่าให้ชัวร์แล้วค่อยจ่ายนะครับถ้ารีบจ่ายเกินไปอาจจะติดคู่แข่งก็ได้ หรือจังหวะเราช้าเกินไปนะครับเราก็โดนคู่แข่งในเพสเร็วเราก็ลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเคยชินเองนะจะจับจังหวะมันได้เองนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย